พิธาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังชวดเป็นนายก วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ภายหลังการประชุมร่วมกันของรัฐสภา พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญ เป็นครั้งที่สอง โดยมีนายวันมูหะมัดนอมทา ประธานรัฐสภา ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม เริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้มีสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน การได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน โดยที่ประชุมรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่เห็นว่ายติเสนอชื่อนายพิธาเป็นยติที่ตกไปแล้ว ไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้ ตามข้อบังคับการประชุมรัฐธรรมนูญ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ด้วยเสียง สามร้อยเก้าสิบห้า ต่อ สามร้อยสิบสอง งดออกเสียง แปด เสียง ไม่ลงคะแนน หนึ่ง เสียง จากจำนวนผู้ลงมติ เจ็ดร้อยสิบห้า คนล่าสุดนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าตั้งแต่การเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สังคมไทยได้เปลี่ยนไปแล้ว กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม และประเทศไทยจะไม่มีวันกลับไปสู่จุดเดิมอีก ดังนั้นต่อสู้ร่วมกันต่อไป เราชนะมาแล้วครึ่งทาง อีกครึ่งทาง ขอให้สู้ร่วมกันจนสำเร็จจงได้